ต้องบอก
สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะก็ทำ
กันไม่ให้ติดกระทะสำคัญ
ไข่กระทะนะคะ เริ่มแรกก็คือใส่เนยค่ะ จริงๆต้องใส่นิดเดียวนะคะ พอดีเพิ่งทำครั้งแรกค่ะเลยใส่เนยเยอะไปนิดนึง นะคะ พอเนยละลายแล้วนะคะ แล้วก็ตอกไข่ใส่ถ้วยแล้วก็ เอามาลงในกระทะเลยนะคะ
จริงๆเนยก็อ้วนนะ
ใช้ไข่แค่2 ฟองนะคะ
ถ้าใส่เยอะ
ข้อมือ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องเราพอดีไม่มีเวลาค่ะ ก็เลยผัดเครื่องไว้แล้วนะคะ ก็จะมีวันนี้ใส่หมูยอกับแฮมนะคะ แล้วก็เอาไปผัดกับเนยก่อนค่ะนิดนึง
เรา
แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลือง
ให้เครื่องเยอะค่ะ ซอสยาง
แล้วก็พริกไทยนะคะ
ว่า
ผัดเสร็จแล้วก็เอามาลงใส่โรยไปที่ไข่เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมต้นหอมด้วยนะคะ โรยหน้าไปที่ไข่ได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ด้วย
ใส่ให้นิดเดียวพอไม่พอแล้วเขาไปใส่เอง
ซอสถั่วเหลืองนะคะ
อะไร
แล้วก็พริกไทยค่ะ
ลืมมาให้ดู โอ้ย
ใส่พอประมาณนะคะ ตามชอบนะคะ แล้วก็
ซอสพริกอะ
ซอสพริกค่ะ
ตามสูตรของอุดรนะเนี่ยนี่ดูสูตรมา
เขย่านิดนึงนะคะ พอดีไม่ได้ใส่ขวด ที่มันบีบได้นะคะ ถ้าเป็นตามร้านเขาจะใส่ขวดที่บีบได้ แล้วก็เอามา
ไข่มากแล้ว
บีบแล้วเส้นมันจะสวย
ไม่หรอก
ข้างล่าง
ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วค่ะ เบื่อการกินไข่ดาวก็ลองมาทำไข่กระทะดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เรามีคนชิมด้วยวันนี้ กลิ่นหอมเนยมาก เนยยี่ห้อนี้อร่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเนยยี่ห้ออะไร แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ ใส่เยอะแล้ววิ้งแน่ๆ
ไหนชิมให้ดูหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ยักษ์อัดวิดีโออยู่
เอ้า เดี๋ยวลองชิมสิ
เดี๋ยวเรามาดูว่าคนชิมเขาจะว่าไงนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> ไข่กระแทะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ ทำง่ายๆค่ะ
เมื่อกี้กินไปแต่หมูยอ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้กินไปแต่หมูยอนะจะลองชิมชิมอันนี้
อย่าลืมกินไข่แดงให้ดูนะ
อืมอร่อยนะ
อร่อยไหม
อืมอร่อยมาก
มันเป็นรสชาติยังไงบ้างอะ
เหมือน มันครบเครื่องดีนะมันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมันเป็นไข่ที่แบบ เหมือนไม่ต้องกินข้าวอ่ะกินไข่ได้เลยอ่ะ
มันเป็นอาหารเช้าค่ะอาหารเช้าหอมเนย
หอมด้วยหอม
อันนี้
หอมเนย
เนยยี่ห้อนี้ดีมาก เดี๋ยวต้องถ่ายรูปเก็บไว้ หอมมาก
หอมเนยมาก
ลองกินไข่แดงให้ดูหน่อยสิ
วิธีการกินไข่แดงนะครับ จริงๆต้องเก็บไปกินทีหลังนะแต่อันนี้ต้อง
เอามีสองฟองอีกฟองก็ได้
กินให้ดูก่อน วิธีการกินก็คือ กินไปทั้งลูกเลย
จริงๆมันต้องกินในกระทะนะจะฟินมากแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อกระทะมาไง เดี๋ยวคราวหน้าก่อน
อืม
ไหนๆดูซิไข่ ชัดๆนี่
อ่า อืมอร่อยจัง
เป็นไงคะ หอมเนยไหม
หอมเนยไข่นัวๆเลย
เค็มไหมคะ
ไม่เค็มครับกำลังดีเลย
โอเค งั้นวันนี้ถือว่า success สำหรับอาหารเช้านะคะ
อร่อยมากอร่อยมาก
บ๊ายบาย